หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน เฮ้เฮ้สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Top Zap Channel สารพัดจัดอันดับขั้นเทพ หลังจากที่รายการ Top Zap ได้เปิดตัวไปสักพักใหญ่นะครับ ก็ได้มีเพื่อนๆหลายคนต่างคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าอยากให้เราได้มีการจัดอันดับการ์ตูน ดังนั้นวันนี้ผมจึงขอเสนอหัวข้อ สิบ อันดับ Anime เดอะมูฟวี่ ชั้นเยี่ยมตลอดกาล แล้ววันนี้ผมจะขอกล่าวถึงอนิเมะที่ทำออกมาเป็นหนังฉายในโรงภาพยนตร์และประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม สร้างความประทับใจให้กับคนทั่วโลกมาแล้ว ต้องขอบอกเลยว่าถ้าไม่ได้ดูถือว่าเสียชาติเกิดกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วจะมีภาพยนตร์อนิเมะขั้นเทพชั้นเยี่ยมตลอดกาลเรื่องใดบ้าง ตามผมมาเลยครับ อันดับที่สิบ Porco Rosso ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์อนิเมะของสตูดิโอจิบลิกำกับและเขียนบทโดยฮายาโอะ มิยาสกิ มีพื้นฐานมาจากหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่น หรือที่เรียกกันว่ามังงะนะครับ เรื่อง The Age of Sea Plants ซึ่งเป็นผลงานของฮายาโอะ มิยาสกิเช่นกันนะครับ และในบรรดาภาพยนตร์อนิเมะของเขาทั้งหมด ผลงานเรื่องนี้ถือได้ว่ามีความเป็นส่วนตัวส่วนตัวที่สุด ซึ่ง Porco Rosso ชื่อเรื่องนี้เป็นภาษาอิตาลี ตามชื่อตัวเอกของเรื่องเลย ซึ่งเป็นชาวอิตาลีและมีความหมายว่าเจ้าหมูแดงเดือดนะครับ หรือ Crimson Pig และสาวน้อยในเรื่องมีชื่อว่า Fio Piccolo เอ่อ ไม่ใช่ชาวนาเมกนะครับ เธอเป็นคนปกติแถมเป็นวิศวกรหญิงที่ต่อเครื่องบินเก่ง มีความฉลาด เอาตัวรอดเก่งในสถานการณ์ที่คับขัน เหตุการณ์ต่างๆในเรื่องเริ่มขึ้นหลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้สิ้นสุดลง Porco Rosso มีบุคลิกพิเศษคือหน้าเป็นหมูแก่วัยกลางคน ซึ่งช่วงก่อนที่เขาจะโดนคำสาปเขาเคยเป็นทหารของอิตาลีที่ร่วมรบในสงครามโลกแต่หลังสงครามโลกจบสิ้นลง เขาได้ผันตัวเองมาเป็นนักล่ารางวัลคอยดักฟังความช่วยเหลือจากเรือผู้โดยสารที่ถูกบรรดาโจรสลัดในแถบทะเล The Adriatic Sea เรื่องนี้สอดแทรกการเสียดสีของผู้บ้าเผด็จการ ชอบใช้กำลังทหารสร้างสงครามที่รุ่งเรืองในอิตาลี อยากรู้ว่าเรื่องราวในเรื่องนี้มันสนุกขนาดไหน แล้วพี่หมูไปโดนคำสาปมาได้ยังไง ก็ต้องลองไปหามาชมกันดูนะครับ อันดับที่เก้า Nausicaa of the Valley of the Wind ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์อนิเมะของค่าย Top Craft ผู้กำกับและผู้เขียนบทโดยฮายาโอะ มิยาสกิ เรื่องนี้หลังจากได้ฉายไปแล้วก็ประสบความสำเร็จทั้งรายได้และคำวิจารณ์อย่างล้นหลาม และที่สำคัญเรื่องนี้ถือได้ว่าเป็นจุดกำเนิดประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญให้กับวงการภาพยนตร์อนิเมะ เพราะนี่คือเรื่องแรกก่อนการก่อตั้งสตูดิโอจิบลิของฮายาโอะ มิยาสกิขึ้นมา เรื่องนี้ได้นำเสนอผ่านมุมมองของเจ้าหญิงนาอุซิก้า ซึ่งเธอเป็นเจ้าหญิงในประเทศเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในหุบผาสายลม ซึ่งใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและสงบสุขบนพื้นที่เล็กๆที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ แต่แล้ววันหนึ่งก็ได้มีประเทศที่ใหญ่กว่ามาลุกรานประเทศของเจ้าหญิง จนสุดท้ายลุกลามไปเป็นสงครามระหว่างมนุษย์กับมนุษย์และมนุษย์กับแมลงในประเทศของเธออีก ทำให้นาอุซิก้าพยายามที่จะหยุดสงครามในครั้งนี้ เพื่อที่จะให้ทุกฝ่ายกลับมาอยู่ด้วยกันอย่างสันติ และเจ้าหญิงจะหาทางแก้ได้ไหม ก็ต้องคอยไปติดตามชมกันนะครับ และต้องขอบอกเลยว่าใครที่เบื่อบทเจ้าหญิงแบบแบนราบ หรือว่าดูแล้วมันไม่มีมิติเลย ต้องมาดูภาพยนตร์อนิเมะเรื่องนี้นะครับ คุณจะได้พบกับมิติใหม่ของการเป็นเจ้าหญิงที่คุณไม่เคยเห็นที่ใดมาก่อน ที่สำคัญแม้ว่าเรื่องนี้จะสร้างมานานแล้วนะครับ แต่ว่าเนื้อหาเนี่ยคุณภาพนั้นไม่เคยตกยุคตกสมัยเลย และความสวยงามของหุบเขาสายลมแห่งนี้ก็ได้สร้างความประทับใจให้กับเจมส์คาเมรอน จนได้นำไปสร้างเป็นดินแดนแห่งแพนโดราในหนังอลังการเรื่องอวตารปี สองพันเก้า จนดังไปทั่วโลกเลยครับผม อันดับที่ แปด Perfect Blue ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ผู้กำกับโดย ซาโตชิคอน ผู้เขียนบทโดย โยชิคาสุ ทาเคโอชิ เรื่องนี้จัดว่าเป็นสุดยอดภาพยนตร์อนิเมะแนว Psychological Thriller Horror หรือเรียกว่าแนวสุดหม่นหดหู่และชวนให้จิตตก จนทำให้คุณต้องกลับไปคิดใหม่ว่าแท้ที่จริงแล้วการ์ตูนนี่มันเหมาะกับเด็กเสมอไปหรือเปล่า ก็เพราะเนื้อหาและภาพในเรื่องนี้เต็มไปด้วยความรุนแรงและความล่อแหลมแถมยังสลดหดหู่แบบสุดๆ ดังนั้นเด็กควรดูพร้อมกับผู้ใหญ่ ส่วนผู้ใหญ่ก็ต้องตั้งสติดีๆในการชมด้วยเช่นกันนะครับ ตัวละครหลักของเรื่องก็คือคิริโกเอะมิมะ ในเรื่องนี้มีการเล่าสลับไปมากันระหว่างชีวิตการเป็นนักร้องไอดอลบนเวทีคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายของเธอกับชีวิตช่วงหลังจากการประกาศเลิกเป็นไอดอล เพราะเธอต้องการไปเอาดีทางด้านการแสดงแทน แต่ว่าการประกาศตัดสินใจดังกล่าวก็ได้ทำให้เกิดผลลัพธ์ตามมาอย่างที่คาดไม่ถึง ซึ่งเกิดจากความกดดันของมิมะในการแสดงละครหลายเรื่อง ทำให้เธอมีความสับสนระหว่างโลกความจริงและความฝัน ว่าสรุปแล้วเธอเป็นใครกันแน่ แล้วเหตุการณ์สุดท้ายจะจบลงยังไง ต้องคอยไปติดตามชมกันนะครับ หลังจากเรื่องนี้ถูกฉายออกไปในงาน Fantasia Film Festival จึงทำให้เกิดตำนานหน้าใหม่ของประวัติศาสตร์ภาพยนตร์อนิเมะจนสามารถขายตั๋วหมดได้ภายใน สามสิบ นาที จนต้องเพิ่มรอบฉาย รวมทั้งได้ออกฉายและจัดจำหน่ายในเทศกาลหนังต่างๆมากขึ้น และได้รับรางวัลการันตีความนิยมและคุณภาพอีกหลายรางวัล และเรื่องนี้นี่เองก็ได้เป็นแรงบันดาลใจให้ดาร์เรน อารอนอฟสกี้สร้างสุดยอดหนังสยองขวัญจิตหลอน รางวัลออสการ์เรื่อง Black Swan ปี สองพันสิบ ซึ่งตัวเขาเองยอมรับว่าภาพยนตร์อนิเมะเรื่องนี้มันยอดเยี่ยมเกินกว่าที่จะอยู่ในโลกการ์ตูนเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เรื่องนี้มันไม่เหมาะกับเด็กอย่างแน่นอน แล้วคุณจะต้องทึ่งในความจิตตกและหดหู่ มันคือสุดยอดภาพยนตร์อนิเมะหลอนๆที่คุณควรจะได้รับชมสักครั้งหนึ่งในชีวิต อันดับที่ เจ็ด Cowboy Bebop ปี สองพันหนึ่ง ผู้กำกับโดย ชินอิจิโร่ วาตานาเบะ และฮิโรยุกิ โอกิอุระ ผู้เขียนบทโดย เคโกะ โนบุโมโตะ เรื่องนี้มาจากอนิเมะซีรีส์ของญี่ปุ่นที่ประสบความสำเร็จอย่างมากรวมไปถึงทั่วโลก แต่ในประเทศไทยของเราอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่นะครับ เรื่องนี้เป็นแนวสืบสวนแอคชั่นมันสุดๆอีกเรื่องที่คอภาพยนตร์อนิเมะไม่ควรพลาด จะว่าไปแล้วคอหนังก็ดูได้นะครับ เพราะเป็นแนวผู้ใหญ่ เนื้อหาเกี่ยวกับผู้ก่อการร้าย เนื้อเรื่องซับซ้อนลุ้นระทึกชวนติดตามตลอดเรื่องลุ้นสุดๆ เหตุการณ์ในเรื่องมีผู้ก่อการร้ายลอบวางระเบิดรถบรรทุกน้ำมันบนถนนทางหลวง ใกล้กับเมืองใหญ่ที่มีผู้คนแออัด สุดท้ายเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวน ห้าร้อย คน และแล้วสไปค์พระเอกของเราพร้อมเพื่อนๆในทีมต้องเข้ามาร่วมคลี่คลายภารกิจในครั้งนี้ให้สำเร็จ ส่วนยุคสมัยของเรื่องนี้เป็นยุคของโลกอนาคตที่คนได้ออกหาที่อยู่ใหม่ การเดินทางในอวกาศสะดวกสบาย และเครื่องบินความเร็วสูงที่ใช้ในการขับเคลื่อนในอวกาศ สามารถหาซื้อได้ง่ายๆเหมือนรถยนต์ทั่วไปในปัจจุบันของเรานั่นเอง ใครที่ชอบแนวการต่อสู้กังฟูแบบบรูซลี เรื่องนี้ต้องขอบอกเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ อันดับที่ หก Princess Mononoke ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ผู้กำกับและผู้เขียนบทโดยไฮยาโอะ มิยาสกิ เรื่องนี้เล่าย้อนไปถึงยุคมุโรมาจิ พูดถึงเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ และผสานปรัชญาเข้าไว้ด้วยกัน เรียกได้ว่านี่ไม่ใช่ภาพยนตร์อนิเมะที่ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แต่เป็นภาพยนตร์อนิเมะที่ต้องใช้ปัญญาในการเสพอีกด้วยนะครับ เริ่มเรื่องด้วยความวุ่นวายในป่าที่เกิดจากเทพอสูรทาทาริ เทพนิรนามแห่งความโกรธและเกลียด และเจ้าชายอาชิทกะได้เข้ามาจัดการเทพอสูร แต่ดันพลาดท่าจนพิษแทรกซึมและต้องคำสาป และหนทางเดียวที่จะแก้คำสาปนี้ได้ คือต้องเดินทางไปยังป่าแห่งเทพชิชิ เพื่อให้เทพสูงสุดแห่งพงไพรช่วยแก้คำสาปให้ และไม่ไกลจากป่าแห่งเทพชิชินั้น มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง นามว่าโลหะนคร ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้ได้ผลิตเหล็กและปืนไฟ ซึ่งสร้างความเดือดร้อนสร้างความโกรธแค้นให้กับหมู่เทพและสัตว์ป่าต่างๆ ส่วนนางเอกของเรื่องชื่อเจ้าหญิงซัน เป็นมนุษย์เด็กผู้หญิงอาศัยอยู่ในป่าแห่งเทพโมโล หมาป่าสีขาวตัวยักษ์ในฐานะลูก เธอรักธรรมชาติและป่า แต่กลับเกลียดชังมนุษย์ทั้งหลายความผูกพันระหว่างเจ้าหญิงซันและเจ้าชายอาชิตกะจะเป็นยังไง และปัญหาป่าที่โดนทำร้ายจะแก้ไขได้หรือไม่ อย่าลืมไปลุ้นกันนะครับ เรื่องนี้ได้รับรางวัลมากมาย โดยเฉพาะรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจาก Japan Academy Award ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ทำรายได้สูงสุดบนเกาะญี่ปุ่นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ก่อนจะถูกไททานิกถล่มสถิติในเวลาต่อมาครับผม อันดับที่ ห้า Ghost in the Shell ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ผู้กำกับโดย มาโมรุโอชิอิ ผู้เขียนบทโดย คาซุโนริอิโตะ และมาซามุเนะชิโร่ เรื่องนี้เป็นมังงะสุดล้ำชื่อดังผลงานของมาซามุเนะชิโร่ ถูกตีพิมพ์ในยังแมกกาซีนในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ในส่วนของภาพยนตร์อนิเมะนั้น เริ่มต้นเรื่องด้วยเหตุการณ์ในโลกอนาคตที่มีการเชื่อมโยงเครือข่ายทั่วทั้งจักรวาล ซึ่งในปัจจุบันก็คงเปรียบได้กับอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ แหม่โคตรล้ำเลยนะครับ ในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ตอนที่เรื่องนี้ยังเป็นแค่มังงะ ระบบคอมพิวเตอร์บนโลกยังเป็นแค่ Windows สองจุดศูนย์ และอินเทอร์เน็ตก็ยังเป็นการทดลองในวงแคบๆอยู่แค่นั้นเองนะครับตัวเอกของเรื่องชื่อเมเจอร์ โมโตโกะ คุซานางิ เธอเป็นไซบอร์กระดับผู้พันของหน่วยพิเศษที่ เก้า ที่เป็นหน่วยหนึ่งในการดูแลความสงบเรียบร้อยของญี่ปุ่น มีคู่หูร่างใหญ่ชื่อบาโตะ ที่เป็นไซบอร์กเช่นกัน และโทงุสะ ผู้ช่วยที่เป็นมนุษย์ ความสามารถพิเศษของตำรวจในหน่วยนี้ก็คือการเชื่อมต่อเข้ากับเครือข่ายที่ถูกเรียกว่าเน็ตโดยตรง สามารถดักฟังการสนทนาของผู้ต้องสงสัยเพื่อสืบหาข้อมูล เริ่มต้นเรื่องมาผู้กำกับก็แสดงให้เราเห็นเลยว่าเมเจอร์นั้นมีความสามารถในการดักฟัง พร้อมทั้งแสดงเงื่อนงำแรกๆก่อนที่จะดำเนินเรื่องให้เราค้นหากันต่อไปจนจบ เรื่องนี้มีฉากการต่อสู้สุดมันล้ำยุคและยังแฝงหลักคำสอนพุทธศาสนาไว้อีกด้วยนะครับด้วยความสุดล้ำของเรื่องนี้ จึงทำให้สองพี่น้องวาชอสกี้เอามาพัฒนาต่อเป็นหนังไซไฟสุดฮิตตลอดกาลอย่าง The Matrix จนดังไปทั่วโลกอีกด้วยนะครับ อันดับที่สี่ Spirited Away ปี สองพันหนึ่ง ผู้กำกับและผู้เขียนบทโดยเฮยาโอะ มิยาสกิ ภาพยนตร์อนิเมะเรื่องนี้กวาดรายได้ในประเทศญี่ปุ่นมาแล้วกว่า สามหมื่น ล้านเยนครับ ทำให้กลายเป็นภาพยนตร์อนิเมะที่ทำกำไรสูงสุดในประวัติศาสตร์ของประเทศญี่ปุ่น และได้รางวัลภาพยนตร์อนิเมชั่นยอดเยี่ยมในการประกาศผลรางวัล Academy ครั้งที่ เจ็ดสิบห้า รางวัลหมีทองคำในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเบอร์ลิน ที่เด็กอายุ สิบสี่ ปีไปแล้วควรชมนอกจากนี้ในปี สองพันสอง ยังได้รับเลือกให้เป็นการ์ตูนแอนิเมชันยิ่งใหญ่ที่สุด อันดับที่ แปด ในการจัดอันดับแอนิเมชันยอดเยี่ยม หนึ่งร้อย เรื่องอีกด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของจิฮิโร่เด็กหญิงวัย สิบ ปี นิสัยงองแงและดื้อรั้น ที่กำลังอยู่ในระหว่างการเดินทางย้ายบ้านไปอยู่บ้านใหม่ พร้อมกับพ่อแม่ แต่ดันเกิดเหตุการณ์พลิกผันขึ้นมา จนหลุดเข้าไปในอีกห้วงมิติหนึ่งส่วนพ่อแม่ของเธอเผลอพลาดท่าจนโดนคำสาป แล้วสาวน้อยจิฮิโร่ก็ได้ติดอยู่ในมิติที่เต็มไปด้วยภูตผี และเรื่องราวมหัศจรรย์ที่เธอไม่เคยเจอที่ใดมาก่อน ในดินแดนแห่งนี้เธอยังได้พบกับฮักกุ เด็กชายปริศนา และยังต้องปะทะกับแม่มดใจร้ายที่มีชื่อว่ายูบาบ้า โดยส่วนใหญ่แล้วแค่ได้ยินคำว่าหนังการ์ตูน ผู้ใหญ่หลายคนต่างก็คิดว่ามันทำมาเพื่อความสนุกของเด็กอย่างเดียวเท่านั้น แต่เรื่องนี้ไปได้ไกลกว่านั้นมาก ซึ่งแฝงไปด้วยนัยยะคำสอนที่ดีจึงเหมาะอย่างยิ่งที่เด็กและผู้ใหญ่ควรได้รับชมเรื่องนี้ครับผม อย่าลืมไปดูกันนะ อันดับที่ สาม Grave of the Fireflies ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ผู้กำกับโดย อิซาโอะ ทากาฮาตะ ผู้เขียนบทโดย อิซาโอะ ทากาฮาตะ และอาคิยุกิ โนซากะ เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์อนิเมะอันดับที่ สอง ของสตูดิโอจิบลิและเรียกน้ำตามาจากทุกคนทั่วโลกมาแล้วตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ดัดแปลงมาจากหนังสืออัตชีวประวัติของอาคิยุกิ โนซากะ ผู้ที่สูญเสียน้องสาวตัวน้อยในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง โดยเป็นการเปรียบเทียบถึงชีวิตของเด็กที่ประสบภัยสงคราม เหมือนอย่างเช่นหิ่งห้อยที่รอวันดับแสงลง ที่จะทำให้ทุกคนมองเห็นความหดหู่ในสงครามชัดมากยิ่งขึ้น ผ่านเรื่องราวโศกนาฏกรรมชีวิตของสองพี่น้อง เซตะโยโกกาวะ เด็กหนุ่มวัย สิบสี่ ปี ลูกชายคนโตของนายพลทหารเรือ และน้องสาวเซซึโกะอายุ สี่ ขวบ จำต้องเดินทางลี้ภัยสงครามออกนอกเมือง ทั้งคู่ได้พบกับเรื่องสะเทือนใจมากมายเกินกว่าที่เด็กทั่วไปจะได้รับ เรื่องนี้ได้รับการพูดถึงมากเช่นกัน แม้เวลาจะผ่านล่วงเลยไปมากกว่า สอง ทศวรรษแล้วก็ตาม แต่ความหดหู่ใจจากผลลัพธ์ของสงครามทำให้เกิดสงครามชีวิตของเด็กทั้งสอง ก็ยังคงทำให้หลายๆคนจดจำอนิเมะเรื่องเก่านี้ได้อย่างไม่เคยลืม แต่ขอแนะนำนะครับ ก่อนชมเรื่องนี้โปรดเตรียมกระดาษชำระไว้ซับน้ำตาสักม้วนหนึ่งนะครับ มันเศร้าสุดๆจริงๆ อันดับที่สอง My Neighbor Totoro ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ผู้กำกับและผู้เขียนบทโดยฮายาโอะ มิยาสกิ ตัวละครโตโตโร่ขนปุยน่ารักเรื่องนี้โด่งดังและสร้างความประทับใจให้กับใครหลายๆคนมาแล้วทั่วโลก มาสคอตของค่ายสตูดิโอจิบลินี้เลยเป็นเจ้าตัวโตโตโร่ผู้น่ารักนี่แหละครับ แต่นี่ถ้าเราถามคุณลุงคุณป้าในประเทศไทยเราว่าตัวโตโตโร่คืออะไร ท่านก็คงนึกถึงข้าวโพดคั่วยี่ห้อหนึ่งนะครับ เรื่องนี้ว่าด้วยเรื่องราวของซาสึกิและเมย์สองสาวพี่น้องที่ย้ายบ้านมาพร้อมกับพ่อ มาอยู่ที่บ้านไร่หลังหนึ่งในที่อยู่ในชนบท เพื่อมาอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลที่แม่ของเด็กทั้งสอง ซึ่งป่วยและไม่รู้ว่าจะหายเมื่อไหร่ นอนรักษาตัวอยู่ ในวันหนึ่งด้วยความซุกซนของเมย์ทำให้เธอได้พบกับสิ่งมีชีวิตประหลาดหลายอย่างที่ซ่อนอยู่และหนึ่งในนั้นก็คือเจ้าตัวโตโตโร่นี่แหละครับ เรื่องราวมีความสนุกน่ารักระหว่างพี่น้องทั้งสอง และโตโตโร่ชวนอมยิ้ม แถมแฝงไปด้วยเรื่องการปลูกฝัง ความรับผิดชอบ ขยันขันแข็ง และรักธรรมชาติในใจของเด็กๆขึ้นมาได้อย่างแยบยล ซึ่งจุดนี้นี่เองที่ไปกระตุ้นจอห์นเลสซิเตอร์ ครีเอทีฟฝั่งดิสนีย์และพิกซ่าจนสร้างออกมาเป็นการ์ตูน ทรี ดี แอนิเมชั่น เรื่อง Toy Story ทรี และ Monsters Incorporated จนประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามอีกเช่นกันครับ อันดับที่หนึ่ง Akira ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ผู้กำกับโดย แคซุฮิโร่ โอโตโมะ ผู้เขียนบทโดย แคซุฮิโร่ โอโตโมะ และ อิโซะ ฮาชิโมโตะ เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์อนิเมะไซไฟที่มาจากมังงะชื่อดังของปรมาจารย์นักเขียนการ์ตูนชาวญี่ปุ่นที่ชื่อ แคซุฮิโร่ โอโตโมะ ความเชื่อที่ว่าการ์ตูนนั้นเป็นเรื่องสำหรับเด็กได้เปลี่ยนไปหลังจากการฉายเรื่องนี้ที่เล่าถึงความโหดร้ายที่สงครามได้สร้างเอาไว้ในอนาคต ซึ่งกลายเป็นผลงานที่ทำให้ทั่วโลกได้รู้จักความสุดยอดในภาพยนตร์อนิเมะของประเทศญี่ปุ่นแบบพลิกฝ่ามือกันเลยทีเดียว เรื่องนี้เล่าถึงเรื่องอนาคตในปี สองพั พันสิบเก้า และมีเมืองหลวงใหม่เกิดขึ้นมาชื่อว่านีโอโตเกียว หลังจากที่เมืองหลวงเดิมถูกทำลายโดยระเบิดนิวเคลียร์ในสงครามโลกครั้งที่สาม แต่ยังไงก็ตามสังคมญี่ปุ่นในเรื่องก็ยังสับสนวุ่นวาย และถูกปกคลุมไปด้วยความวิตกกังวลจากปัญหาต่างๆ ซึ่งในเรื่องประชาชนชาวญี่ปุ่นคาดหวังว่าโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ จะเป็นจุดเริ่มต้นของญี่ปุ่นยุคใหม่ อย่างที่โอลิมปิกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เคยได้ชื่อว่าเป็นการเปิดฉากยุคทองของประเทศญี่ปุ่นหลังสงครามโลกครั้งที่สองมาแล้วตัวละครหลักในเรื่องก็คือเทสึโอะเด็กหนุ่มผู้มีพลังเหนือมนุษย์ได้ถูกรัฐบาลที่แอบก่อตั้งโครงการลึกลับที่ชื่อ Akira จับตัวเข้าร่วมทดลองครั้งนี้ทำให้เพื่อนสนิทอย่างคาเนดะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยเหลือเขาออกมาก่อนจะพบว่าเทสึโอะไม่ใช่เพื่อนคนเดิมอีกต่อไปหลังจากเรื่องนี้ได้ออกฉายก็ประสบความสำเร็จในญี่ปุ่นและได้ฉายไปยังต่างประเทศจนทำรายได้ทั่วโลกไปกว่า แปดสิบ ล้านดอลลาร์โอ้ว้าว วันนี้ต้องขอบอกเลยนะครับว่าน่าจะทำให้เพื่อนๆหลายคนได้เปิดมุมมองใหม่ในการชมภาพยนตร์อนิเมะที่มีความพิเศษมากขึ้นกว่าแค่การชมเพื่อความสนุกอย่างเดียวและคงไม่น่าแปลกใจนะครับว่าทำไมภาพยนตร์อนิเมะทั้ง สิบ เรื่องที่นำมาเสนอในวันนี้ถึงติดอันดับ Top สิบ รายการของเราสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามและข้อสงสัยจะติจะชมส่งกำลังใจหรือว่าต้องการจะให้ปรับปรุงรายการทางด้านไหนนะครับคอมเมนต์มาได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นใต้คลิปวิดีโอนี้หรือทาง Facebook FanPage แล้วอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องเด็ดในตอนต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ